ครับ สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน สำหรับในบทเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ หนึ่ง สอง วันนี้นะฮะ เราจะต่อจากคราวที่แล้ว ก็คือการ ตั้งให้ ตัว Player หรือว่ายานอวกาศของเราเนี่ยนะครับ มีกระสุนนะครับ แล้วก็สามารถยิงกระสุนออกไปได้นะครับ หลังจากที่คราวที่แล้ว เราทำให้ตัวไอพ่นนะครับเนี่ยนะฮะตัวไอพ่นเนี่ยมันติดตัวกับตัวติดไปกับตัวยานไปทุกที่ได้นะฮะกระพริบได้อย่างนี้นะครับ อันนี้คือบทเรียนจากคราวที่แล้วเราถึงตรงนี้ใช่ไหมฮะ ครับต่อไปก็อย่างที่บอกนะฮะเราจะ ติดตั้งกระสุนนะครับ ให้มันยิงออกไปนะฮะให้ยิงออกไปนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะทำอะไร อันดับแรกเราก็ต้องไปหากระสุนก่อนนะครับ คลิกขวานะฮะ แล้วก็ insert new object นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ sprite นะฮะ แล้วก็ ไปคลิกตรงนี้นะครับ ครูตั้งเป็น bullet นะฮะ bullet ที่แปลว่ากระสุน หรือใครจะใส่คำว่ากระสุนในภาษาไทยก็ได้นะครับ ครูก็ insert ไป จากนั้นเราคลิก ตรงนี้ถ้าเราจะสร้างนะครับ ถ้าเราจะสร้างเป็นตัวกระสุนด้วยตัวเองเนี่ยก็ได้นะครับ เอาวัตถุอะไรมาสร้างเป็นกลมเป็นยาวเป็นเหลี่ยมได้หมดนะครับ แต่ว่าในคราวที่แล้วที่เราได้ทำการโหลดนะฮะตัว Asset เนี่ยนะครับมาเก็บไว้เนี่ยนอกจากตัวยานเนี่ยมันจะมีตัวตัวกระสุนด้วยนะครับ จะมีตัวกระสุนมีอะไรต่างๆด้วยนะฮะเราก็สามารถเอาตัวนั้นเนี่ยนะฮะมาใช้ได้ เช่นตัวนี้นะฮะครูเซฟเก็บไว้แล้วตรงนี้ครูก็ ดับเบิลคลิกขึ้นมา จากนั้นนะครับ เราก็ ตรวจสอบดูว่ามันมีการ crop เรียบร้อยหรือยัง ถ้ายังไม่แน่ใจก็ crop ไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะฮะแล้วก็ปิดไป จากนั้นเราก็มาย่อนะครับให้ขนาดมันพอเหมาะกับตัวยาน เคยแนะวิธีการย่อให้มัน smooth แล้วนะฮะถ้าถ้าเราถ้าเราย่อด้วยมือเดียวอย่างเงี้ยมันจะเป็น step เป็นขั้นเป็นขั้นไป ให้เรากด alternate ค้างไว้แล้วก็ แล้วก็ย่ออย่างนี้ครับ มันก็จะ smooth ลงนะ smooth ขึ้นมานะครับ ครูก็ลากตัว bullet ตัวนี้นะครับไปไว้ใกล้ๆนะครับไว้ใกล้ๆยานก่อนก็ได้ ไม่ต้องใกล้มากก็ได้นะครับ ครูขอปรับนิดนึง อ่ะผมว่าขนาดนี้ครูพอดีละนะครับครูก็เอากระสุนมาเจาะไว้ประมาณอย่างนี้นะฮะที่จริงกระสุนเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ไว้ตรงตรงกลางอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไว้ตรงไหนก็ได้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปสั่งในการ วางตำแหน่งของกระสุนอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เราจะมาใส่ behavior อะไรบ้างให้กับกระสุนนะครับ เมื่อเราเลือกกระสุนแล้วเรามาที่ behavior ตรงนี้ครับ จากนั้นไปบวก คำสั่งแรกเลยนะฮะก็คือคำสั่งตัวนี้ครับ ชื่อเดียวกันเลย bullet นะฮะก็คือเราเคยใช้ตัวนี้แล้วใช่ไหมฮะก็คือเป็นการสั่งให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่นะครับ เป็นเส้นตรงเส้นโค้งอะไรแล้วแต่เรานะครับ เคลื่อนที่เหมือนกระสุนนั่นเองนะครับ ได้ bullet ตรงนี้มาแล้วนะครับ จากนั้นเราจะไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ไป add new นะฮะ เราจะไปเลือกตัวนี้ครับ destroy outside layout ความหมายของมันก็คือเมื่อเรายิงกระสุนไปแล้วเนี่ยนะครับพ้นจากกรอบนะฮะพ้นจากกรอบจาก layout ของเราไปแล้วเนี่ยให้มันโดนให้มันหายไปในตัวเลยนะให้มันทำลายตัวเองไปเลยนะครับ อ่าเรามีสองตัวอย่างนี้ปิดนะครับ ต่อมา เราจะสั่งอะไรนะต่อมาเราจะ คลิกขวาหรือดับเบิลคลิกก็ได้นะครับดับเบิลคลิกปุ๊บตรงนี้นะฮะเราจะไปหาเราจะไม่ไป sprite ครับเราจะไม่สร้างอะไรใน sprite แต่เราจะไปหาตัวนี้ครับเราจะไปสั่งคลิกที่คีย์บอร์ดเพราะว่าในการยิงกระสุนเราจะใช้คีย์บอร์ดยิงนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสั่งต้องใส่คำสั่งของการยิงกระสุนซึ่งก็คือคีย์บอร์ดเข้าไปนั่นเองนะฮะเดี๋ยวมันคลิกเข้าไปนะครับคีย์บอร์ดเมื่อกี้เราไม่ต้องไปพิมพ์ใหม่นะฮะมันชื่อคีย์บอร์ดอยู่แล้วนะครับ อ่าคราวนี้นะครับ อันดับต่อมา เราจะทำอะไรกับตัว ในหน้านี้บ้างนะครับเมื่อกี้เราเลือกไปที่กระสุนแล้วใช่ไหมครับต่อไปนะครับเราจะมาตั้งค่าที่ตัวยานหรือตัว player เราจะมากำหนดจุดยิงนั่นเองนะครับกำหนดจุดปล่อยกระสุนนะครับที่ครูบอกไว้ว่ากระสุนตรงนี้เนี่ยนะฮะรูปกระสุนตรงนี้ไม่จำเป็นต้องไปไว้ใกล้ๆที่ตัวตัวยานก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสั่งนะครับให้มัน ทำลายตัวเองออกไปก่อนในในฉากแรกเพราะว่าเปิดเกมมาเนี่ยเรายังไม่ได้ยิงกระสุนเนี่ยกระสุนก็ไม่ควรจะโผล่ขึ้นมาใช่ไหมครับพอเปิดเกมปุ๊บให้มันทำลายตัวเองแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสร้างจุดยิงที่ตัวยานครับเราไปคลิกที่ยานเลยนะครับคลิกที่ยานตรงนี้นะฮะดับเบิลคลิกเลยนะฮะ พอดับเบิลคลิกเสร็จนะครับ ให้เราไป เลือกนะครับที่ตรงนี้ครับนี่ set origin นะครับ and image point ดับเบิลคลิกเลือกนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าเมื่อเราดับเบิลคลิกมามันจะขึ้น origin ก็คือจุดตรงนี้นะครับถ้าเรา อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะฮะจะจะขึ้นตรงนี้ เนี่ยนะฮะจะมีจุดตรงนี้อยู่นะฮะ จากนั้นเราจะไปบวกเพื่อจะไปสร้างจุดยิงครับ เราจะได้ image point หนึ่งขึ้นมาตรงนี้ให้เราเลือกคลิกครับเราครูจะไปคลิกตรงประมาณตรงนี้นี่นะฮะก็คือจะให้กระสุนมันปล่อยจากหัวยานนั่นเองนะครับหรือใครจะไปคลิกจุดอื่นก็ได้นะครับไปคลิกจุดอื่นก็ได้นะฮะเป็นสองเป็นสามนี้ก็ได้ อันนี้ครูเอาธรรมดาก่อนคือตรงหัว จากนั้นเสร็จแล้วเราก็ ปิดได้เลยนะฮะ อ่า คราวนี้เราก็จะไปสั่งต่อใน Event Sheet ครับสั่งเงื่อนไขต่างๆในการยิงนะฮะ เราจะกลับมาที่ตรงนี้เราจะเห็นว่าในในบทเรียนที่แล้วเนี่ยเรา ทำคำสั่งตรงนี้ไว้ก็คือคำสั่งเรื่องของ ไอพ่นนั่นเองนะฮะ Jet Engine นะฮะ ไอพ่นว่าจะเริ่มเกมเนี่ยเนี่ย on start of layout เนี่ยนะครับเมื่อเริ่มเกมเนี่ยให้ตัวไอพ่นเนี่ยมันติดอยู่กับตัวยานนะฮะตลอด เพราะฉะนั้นเราก็จะอาศัย คำสั่งเดียวกันเนี่ยนะฮะว่าเมื่อเริ่มเกมหรือ start of layout เนี่ยนะฮะเราก็ไป add action เพิ่มเติมครับ เมื่อเรา add action ตรงนี้แล้วนะฮะเราจะไปที่ bullet ครับ ไปที่ bullet อย่างที่บอกว่าในฉากแรกเนี่ยเราจะสั่งให้มันทำไมครับ ให้มันทำลายตัวเองไปก่อน เพราะฉะนั้นเราจะไปที่ destroy ตัวนี้นะฮะแล้วก็ done ครับ นี่เราก็ได้ตรงนี้แล้วว่าเมื่อฉากแรกนะครับ เมื่อเริ่มฉากแรกขึ้นมากระสุนจะหายไป เราลองมาเช็คดูนะครับ โดยการ run layout สังเกตนะครับว่าไม่มีกระสุนเห็นไหมฮะไม่มีกระสุนอยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นโอเคแล้วนะครับ แต่ใน layout ปกติยังมีกระสุนอยู่เห็นไหมครับ แต่พอ run layout จะไม่มีละ ก็คือสั่งถูกต้องแล้วนะครับ อ่าต่อมานะครับ ต่อมา เราก็จะไป นำเอาคำสั่งของคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับมาใช้นะฮะ เราก็ไป add event ตรงนี้เลยครับ แล้วเราก็ไปเลือกคีย์บอร์ดเลยนะฮะ เมื่อเลือกคีย์บอร์ดเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะไปใช้คำสั่งไหน เราจะไปใช้คำสั่งนี้ครับ key is down ก็หมายความว่าเมื่อกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่า เลือกนะฮะ เมื่อกดปุ่มใดปุ่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำสั่งต่อมามันก็จะถามว่าแล้วปุ่มไหนล่ะนะให้เราคลิก to shoot ก็คลิกเลือกครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับข้างบนเขาบอกว่า press a key นั่นหมายความว่าให้กดปุ่มนะฮะที่เราต้องการที่จะเป็นปุ่มยิงนั่นเอง เพราะฉะนั้นครูจะใช้ space bar เป็นปุ่มยิงนะฮะครูก็กด space bar หนึ่งทีสังเกตการเปลี่ยนนะฮะเห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็น space ละ เพราะฉะนั้นมันรับคำสั่งว่าต่อไปนี้ถ้าเรากด space bar ในเกมก็คือการยิงกระสุนออกไปนั่นเองนะฮะอ่ะคราวนี้โอเคครับ ต่อไปก็ done นะฮะ อ่าคราวนี้ครับ ต่อมานะครับเราจะไปสั่งคำสั่งย่อยนะฮะสั่งคำสั่งย่อยในการ กดคีย์บอร์ดตรงนี้ อันดับแรกเราไปคลิกขวาที่บริเวณตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็ add ครับ แล้วก็ไป add sub event คำสั่งแรกที่เราจะสั่งนะครับ ก็คือจะสั่งให้ ความเร็วของการยิงนั่นนะครับ มีประมาณเท่าไหร่นะครับ โดยการเราจะไปเลือกที่ System ครับ เมื่อไปเลือกที่ System ตรงนี้ เราจะไปคำสั่งนี้ครับว่า every x second ก็หมายความว่าทุกๆ กี่วินาทีนั่นเองนะฮะ แล้วแต่เรา ค่ามาตรฐานของมันทุกๆ หนึ่ง วินาที นั่นหมายความว่าเวลาเรากดปุ่มคีย์บอร์ดไปนะครับ ทุก หนึ่ง วิก็จะเกิดกระสุนขึ้นมา แต่ถ้าเกิดใครอยากให้มันเร็วกว่านั้นนะครับ เราก็จะเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนไม่ถึงไม่ถึง หนึ่ง วิมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ ก็จะรัวกระสุนขึ้น อ่าครูขอเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกันนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไปเปลี่ยนตรงนี้แล้วเนี่ยหรือยังไม่เปลี่ยนแล้วปรากฏปรากฏว่าเราไปเล่นแล้วเราพอใจ หรือเราจะต้องการเปลี่ยนเลขอื่นก็กลับมาเปลี่ยนได้นั่นเองนะฮะ อ่ะตรงนี้ครับเมื่อเราไปที่ คำสั่งว่าคำสั่งย่อยว่า เมื่อทุกครั้งเมื่อกดคีย์บอร์ดเนี่ยนะฮะแล้วก็ระบบจะสั่งว่าทุกๆอะไรครับทุกๆ ศูนย์จุดหนึ่ง second ให้เกิดอะไรขึ้นเราก็ไป add action ตัวนี้ครับ เมื่อเรา add action มาแล้วตรงนี้เราจะไปสั่งคำสั่งที่ให้ตัวยานหรือตัว player ของเราเนี่ยนะครับมีการเชื่อมต่อกับตัวกระสุนนะครับทำยังไงนะฮะไปเลือก player ครับ เมื่อเลือก player เสร็จนะครับเราจะใช้คำสั่งนี้นะฮะ คำสั่งนี้มีชื่อว่า spawn another object นะครับในคำสั่งใหญ่ก็คือ misc นะฮะ spawn another object ก็คือเป็นคำสั่งว่าจะให้มีวัตถุอื่นมาติดนะมาติดตั้งหรือว่ามามาเชื่อมอยู่กับตัววัตถุของมันนะครับอ่ะเลือกนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะถามว่าแล้ววัตถุไหนที่จะมา spawn นะฮะเราก็คลิกเลือกแน่นอนครับวัตถุนั้นก็คือกระสุนหรือ bullet ตรงนี้นั่นเองนะฮะ อ่าเราตอนนี้เราสั่งให้กระสุนมันเชื่อมต่อกับตัวยานแล้วนะครับ layer คำถามก็คือมันจะไปเชื่อมกันใน layer ไหนสังเกตเรามีสอง layer ใช่ไหมฮะ layer เกมกับ layer บี จี layer บี จี คือ layer background เราไม่ทำการใดๆกับมันแล้วเราล็อกไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นไม่ยุ่งกับมันเราก็จะมาใส่ใน layer เกมนั่นเองนะฮะเราจะคลุมตรงนี้ครับแล้วก็ฟันหนูนะฮะ อ่าขอโทษครับ ผิดภาษาอ่านี่นะฮะ กดฟันหนูไปปุ๊บเราก็ไปเลือกตรงเกมตรงนี้ดับเบิลคลิกเลยก็ได้ครับ นี่นะฮะ จากนั้น image point เมื่อกี้เคยตั้งไว้แล้วมันจะมี image point หนึ่งที่เป็นตรงส่วนหัวของยานแล้วก็พิมพ์หนึ่งนะฮะกระสุนก็จะถูกปล่อยจาก image point หนึ่งก็คือตรงหัวยานเมื่อกี้นั่นเองนะครับก็ดันไปนะฮะ คราวนี้เราจะลองมาทดสอบดูก่อนนะครับลองมาทดสอบดูก่อนว่ากระสุนมันจะพุ่งออกมาแล้วก็พุ่งออกมาในทิศทางไหนนะครับอ่ะลองทดสอบนะ run layout นะครับ จากนั้นอ่ะยานก็ขยับได้อย่างนี้แล้วลองกดอ่ากด space bar เพื่อยิงนะฮะ ปรากฏว่ากดออกมาแล้วยิงปรากฏว่ามันออกไปทางไหนครับมันออกไปทางขวานะครับฉะนั้นเราก็จะมาแก้ไขกันนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะไปเลือกที่ตัวกระสุนนะครับจากนั้นครับเราจะไปตั้งที่ตรงนี้ครับ set angle ตรงนี้เราจะไปเปลี่ยนจาก yes เป็น no ครับ นะฮะเราจะไม่ไม่ตั้งให้มันมี angle อะไรเราจะบังคับมันบังคับมุมมันนะครับ ตรงนี้ลองสังเกตว่าถ้าไปเปลี่ยนจาก yes เป็น no จะกระสุนมันจะพุ่งขึ้นหรือยังนะครับ เราก็จะมาทดสอบกันนะครับ run layout นะฮะ แล้วก็ลองขยับแล้วก็ลองยิงปรากฏว่าก็ยังยังมันก็ยังไปทางขวาอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขต่อนะครับ ในเมื่อเราตั้งว่า angle เป็น no แล้วแต่มันยังทำไมครับยัง พุ่งไปทางขวา เราก็กลับมาที่ Event Sheet ครับ กลับมาที่ Event Sheet ตรงนี้เราจะไปสั่งทิศทางของกระสุนนะครับ โดยการคลิกเลือกตรงนี้นะครับ จากนั้นครับ เราจะไปเลือกที่ Bullet เราจะไปตั้งทิศทางของกระสุนนะฮะ เราจะไปที่ตรงนี้ครับ Set Angle of Motion นะฮะ แล้วก็ไปตั้งให้เป็นลบเก้าสิบครับ ก็คือเป็นทิศทางที่จะสวนขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าตั้งเป็น เก้าสิบ มันจะลงไปข้างล่างนะครับ อ้าวจากนั้นเราก็มาทดลองดูนะฮะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่านี่เห็นไหมฮะ ได้แล้วนะฮะ เราตั้งให้มันเป็นลบเก้าสิบ ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาเป็นกระสุนให้เรา สังเกตว่ากระสุนของครูเนี่ย มันเดินทางออกมาครูว่าครูคิดว่ามันมันช้าไปหน่อย ครูก็มาตั้งได้นะครับ มาตั้งค่ากระสุนได้นะฮะ โดยที่คลิกเลือกกระสุนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ speed เห็นไหมครับ สี่ร้อย ครูเบิ้ลไปเท่าหนึ่งครูอยากให้มันเป็นสัก แปดร้อย นะแล้วมาดูความเร็วของมัน อ่า ครูชอบพอพอใจกับความเร็วประมาณนี้แล้วนะฮะ ครูก็จะได้อย่างนี้แล้วนั่นเองนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะฮะ ในการตั้งค่ายิงของกระสุนเนี่ยนะครับ เราจำเป็นจะต้องไปติดตั้งกระสุนเข้ากับตัวยานซะก่อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะต้องไปตั้งตัวกระสุนให้ motion นะฮะในการเคลื่อนที่เนี่ยเป็นลบเก้าสิบก็คือพุ่งขึ้นไปข้างบนนะครับอ่ามันจะอยู่ในคำสั่ง sub event ของคีย์บอร์ดตรงนี้นั่นเองนะฮะ ฉะนั้นในบทเรียนนี้นะครับในเรื่องของการตั้งค่ายิงกระสุนนะครับจากตัวยานก็จะมีอยู่แค่นี้ให้ทุกคนลองไปทบทวนดูด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ